เขาขอซื้อเท่าไหร่
ไม่ได้ถามราคาบอกว่าไม่ขายไม่ขาย
<laughs> เพราะ
เจ้านี้ก็มาขายแล้วตาบอกว่า เขาให้15,000แล้วตาไม่ขายตัวซาเล่เนี่ย
ไอ้ตัวนี้นะไอ้ยะเฮ้ยราคาดีนะ
เออ ไม่ ขู่พวกเขาไว้
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
คือเขาจะให้ราคา ก็เพราะเขาซื้อเขาจะคิดตีราคาถูกๆให้ไงเออเราก็ต้องขู่ไว้ก่อนไงเออ
ใช่ใช่อ๋อ <laughs> คุณตาขู่ไว้เลย
ขู่ไว้เลย
15,000นะ
เออ15,000ให้แล้วยังไม่ขายบอกกันเออ
<laughs> โอ้ดีมากเลยคุณตานะ
เออ
ขู่นายฮ้อยนะผู้ชมครับ
เออขู่นายฮ้อย
นายฮ้อยก็กลับลำแทบไม่เป็นเลยเนาะ
เออกลับไปโมเอาหรือไม่เอาบอก ไปเลย
ขู่ 15,000อ๋อโอ้ดีนะส่วนมากไม่มีอย่างนี้นะ
เออ ไม่มีเออไม่มี
ส่วนมากก็จะให้นายฮ้อยมาตีมากดนะมันดีมากเลยนะ
เออ เออมันดีไงมันก็ไม่ลงไม่ผอมกินหญ้าดี
<laughs> ครับผม
นี่ลูกนี่ก็ลูกของเขานั่นเลยเออ
ผมชอบที่คุณตาบอกนะว่าไม่ผอมเลยนะคุณตานะ
เออไม่ผอมจริงบัว
หญ้ากับฟางนะ มีหัวอาหารอยู่ตรงไหนหรือเปล่านี่
กินหญ้ากับฟาง ไม่มีไม่มีไม่เคยกินหัวอาหาร
แล้วให้กินยังไงบ้างถึงได้อ้วนขนาดนี้
ก็ให้กินอิ่มนอนหลับก็ให้ กินอิ่มมันนอนหลับมันอะไรมันก็อย่างนี้แหละ เนี่ยก็ให้กินหญ้าแถวนี้
ครับผม
เกี่ยวมาให้บ้างอะไรบ้าง
ครับผม เมื่อกี้คุณตาบอกว่ากินอิ่มนอนหลับ
ใช่กินอิ่มแล้ว
นอนหลับคือนอนหลับสบายบ่
นอนหลับสบาย
รู้ได้ไงว่ามันสบายคุณตา
อืม ก็ดู ไม่จะดูตอนเย็นมันจะกินอยู่ประมาณนั้นเช้ามันก็ตื่นแล้วก็ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มมันก็หลับแล้ว
วัวที่นี่นะอ๋อสวัสดีครับคุณตา
รวมนี้เออหลับแล้ว เออสวัสดีครับ
คุณตาชื่ออะไรครับนี่
นายจำนงสุภาวหา
ครับผม
เออ
อันนี้คือคอกวัวของคุณตานะ
ครับ
มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
สามตัว
3 ตัว
สามตัว
เลี้ยงมานานแล้วหรือยัง
โอเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว
กี่ปีแล้วครับคุณตา
เออเกือบ20 กว่าปีแล้วมั้ง เลี้ยงมาเออเลี้ยงไป
20 กว่าปี ไม่เคยขาดมือเลยนะ
ไม่เคยขาด
เลี้ยงมาตลอดเลย
เลี้ยงมาตลอด
เลี้ยงสายพันธุ์อะไรบ้างครับคุณตา
ก็เลี้ยงธรรมดากินหญ้าธรรมดาไม่เคยก็ได้ฉีดยาแค่นั้นเองไม่ได้ให้กินหัวอาหารนะไม่เคยได้กินเลย
ไม่เคยกินหัวอาหาร
อืมไม่เคย
ไม่เคยกินรำ
ไม่เคยกินลำเลย
กินหญ้ากินฟางนะ
กินหญ้าเออกินหญ้ากินฟางอย่างเดียว
โอ้โหทำไมเลี้ยงดีจังเลยครับ
ไม่ ไม่เคยนั่นกับเขาหรอก
<laughs> ไม่ค่อยได้ลงทุนนะ
ใช่
อันนี้คือเลี้ยงแบบธรรมชาตินะ
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
แล้วได้ซื้อของแพงมาเลี้ยงกับเขาไหม
ไม่เคยเลยฮะไม่เคย
อันนี้คือวัวพื้นบ้านเนาะ
วัวพื้นบ้านวัวพื้นบ้านไม่เคยว่าจะซื้ออะไรให้กินหรอก
อ๋อครับผม
กินหญ้ากินฟางแค่นั้นแหละ
ครับผม
เออ
เห็นว่าราคาวัวช่วงนี้ถูกมากๆถูกจริงๆไหมคุณตา
ถูกครับถูก ถูกจริงๆถูกจริงๆถูกจนนั่นเลยแหละ
<laughs> ถูกจนท้อเลยวะ
ถูก ทั่วจนท้อ
อ๋อครับผม
นี่ก็เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นเป็นเพื่อน
ผมชอบคำพูดนี้นะ
ใช่ใช่
เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นเป็นเพื่อน
ใช่
ทำไมคุณตาถึงว่าอย่างนั้นครับ
เพราะว่าเรา เหมือนกับจิตใจฝังอยู่กับพวกมันแล้วไงจิตใจฝังอยู่ตั้งแต่เล็กตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยตัวแม่เนี่ยเลี้ยงมาครั้งแรกเนี่ยนะตัวนั้นตัวเขานั่นน่ะ
ครับผม
ตัวนั้นน่ะตัวแรกเลย เออ
อ๋อไม่ได้ขายเลย
ก็ ขายไปหลาย หลายชุดแล้ว2-3ชุดเลยละเหมือนกันแหละ
ครับผมแต่ว่าตัวแม่ยังเก็บไว้
ก็ ยังเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ไง
ทำไมยังเก็บไว้ครับมันแก่แล้วนะ
คือเราเลี้ยงเรารักมาก
อ่า
คือมัน ไม่เกเรไง
อ๋อ
เออมันดีอย่างนี้แหละมันไม่เกเร
ครับผม
นี่
มันเป็นวัวที่ดีนะ
ใช่มันที่ดี
ว่านอนสอนง่ายนะคุณตานะ
ใช่
ครับผม
เออ
อันนี้คือหญ้ากับฟางนะ
ครับหญ้ากับฟาง
โอ้โหแต่ว่าสภาพดีนะตานะ
โอ้ดี
ถือว่าใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้เลยเลี้ยงไม่เคยลงตัวเลยอะว่า
โอ้
เลี้ยงวัวไม่เคยว่า วัวผอมวัวนั่นหรอกนอกจากว่าเป็นโรคเราตายไปตัวหนึ่งไง
เป็นโรคตุ่มๆใช่ไหม
เออมันเป็นที่ขา
อ๋อ
ฉีดแล้วแต่มันไม่หายไง
ครับผม
ฉีด 2 ครั้ง
อืม
มันไม่หายตายตัวเมียตายไปตัวหนึ่ง
ครับผม
นี่ก็เหลืออยู่แค่นี้
หลังๆมาก็ผสมชาเล่เนาะ
เออนี่
แล้วก็มีบราหมันด้วยเนาะ
ว่าเออใช่นี่ก็ซาเล่นี่ก็ลามันนี่แหละใช่ไหม
ครับผม แต่ผมดูแล้วบราหมันน่าจะเล็กกว่าชาเล่นะ
เออเดี๋ยวชาเล่ด้วยนี่เพิ่งทับไม่รู้จะติดหรือไม่ติดปีเกือบ 2 ปีเออ
อ๋อ ผสมตัวหรือผสมหลอดครับคุณตา
ผสมตัวแล้วเออผสมตัวเลยผสม
พอพันธุ์เป็นตัวนะ
ใช่
ทำไมถึงเลือกผสมตัวครับ
เพราะว่าการดูที่ผสมเทียมอ่ะที่เห็นเขามาผสมแล้วบางเจ้าก็ติดบางเจ้าก็ไม่ติดเนี่ยเออ
อ๋อครับผม
เออก็มีพ่อพันธุ์เลยก็ไปเอาพ่อพันธุ์เขา
เท่าไหร่ครับคุณตา
ผสมไป ก็ถ้าคลอดแล้วก็ประมาณ400-500
ถ้าคลอด
เออถ้าคลอดออกมา
ทำไมต้องมีคำว่าถ้าคลอด
ถ้าไม่ติดเขาก็ให้ทับใหม่อีกนะเออต้องนอกจากว่ามันคลอดแล้วถึงให้ตังค์เขา
อ๋อ โอ้ดีนะ
ดีดีดี
หายากนะ
เออ
ส่วนมากก็จะรับเงินก่อน
เขาจะรับเลยแต่ว่าถ้าไม่ติด
อ่า
เราก็ยังไม่ให้เขาแต่ถ้าว่า
อ่า
ให้ไปแล้วไม่ติดเขาต้องมาทับให้ใหม่อีก
ครับผม
อ่า
ก็เลยว่าถ้าคลอดลูกแล้วค่อยมาเอาดีกว่าอ๋อน่าจะง่ายกว่านะ
ใช่เออ เออน่าจะง่ายกว่ารู้มันติดไง
ครับผม
เออเดี๋ยวมัน
อันนั้นแม่เท่าเลยนะ
เออไม่เท่านั่นแหละแม่โคกเลยแหละ
โอ้โห กี่ปีแล้วคุณตาเนี่ย
โอ้ตั้งแต่เลี้ยงมาเลยแหละตั้งแต่ครั้งแรกที่เลี้ยงเลยประมาณเกือบ10 กว่าปีแล้วมั้งตัวนี้แหละเออที่เรามา
อืม พื้นบ้านนะ
พื้นบ้าน
อันนี้ซื้อมาไหมหรือว่าไง
ซื้อมาแต่ก่อนก็เท่าไหร่4,000 กว่าบาทเอง
10 กว่าปีที่แล้วนะอ๋อ
เออ
แสดงว่าให้ลูกให้หลานเหลือเฟือแล้วเนาะ
เออให้ลูกให้หลานเหลือแล้วล่ะ
ปีละตัวไหมคุณตา
นั่นปีตัวแล้วแล้วนี่ยังไม่ได้ทับเลยเพราะไอ้ตัวนี้มันได้ปีกว่า
อ
น่าจะปีกืว่าด้วยเนี่ย
ม ครับผม บางคนเขาบอกว่าวัวแก่ๆขายทิ้งเลยนะ
อืมแต่อันนี้ไม่เพราะไอ้นั่นมันรักมันเหมือนกับลูกก็เลย
ไอ้ตัวนี้นะอ๋อ
เออตัวเนี้ย มันดูมันก็ยังไม่ผอมอ่ะมันไม่ลงตัว
อ่า ผิวพรรณมันดีมากเลยนะอ่า
เออมันดีไง มันก็ไม่ลงไม่ผอมกินหญ้าดี
<laughs> ครับผม
นี่ลูกนี่ก็ลูกของเขานั่นเลยเออ
อ่า ผมชอบที่คุณตาบอกนะว่าไม่ผอมเลยนะคุณตานะ
เออไม่ผอมจริงบัว
หญ้ากับฟางนะ มีหัวอาหารอยู่ตรงไหนหรือเปล่านี่
กินหญ้ากับฟาง ไม่มีไม่เคยกินหัวอาหาร
แล้วให้กินยังไงบ้างถึงได้อ้วนขนาดนี้
ก็ให้กินอิ่มนอนหลับก็ให้ กินอิ่มมันนอนหลับมันอะไรมันก็อย่างนี้แหละ นี่ก็ให้กินหญ้าแถวนี้
อืม ครับผม
เกี่ยวมาให้บ้างอะไรบ้าง
ครับผม เมื่อกี้คุณตาบอกว่ากินอิ่มนอนหลับ
ใช่กินอิ่มนอน
นอนหลับคือนอนหลับสบายบ่
นอนหลับสบาย
รู้ได้ไงว่ามันสบายคุณตา
เอาดู ไม่จะดูตอนเย็นมันจะกินอยู่ประมาณนั้นเช้ามันก็ตื่นแล้วก็ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มมันก็หลับแล้ว
วัวที่นี่นะอ๋อ
รู้ไหมเออหลับแล้ว
กลางคืนล่ะมีฟางทิ้งไว้ไหม
มัน ก็ทิ้งไว้ในเนี่ยมันก็จะกินในเนี่ยตื่นขึ้นมามันก็กินอยู่เนี่ยเช้าเช้ามันก็เนอะ
อ๋อ ครับผม ใช้หลักการนี้เลยนะ
ใช่
ครับผมแล้วได้ขายวัวบ้างหรือยังช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ขายเข้ามาถามอยู่นะไม่ขาย
เขาขอซื้อตัวไหนคุณตา
เนี่ยไอ้ตัวสาไอ้ตัวดำนี่แหละ
ตัวผู้นะ
เออตัวผู้
เขาขอซื้อเท่าไหร่
ไม่ได้ถามราคาบอกว่าไม่ขายไม่ขาย
<laughs> เพราะ
เจ้านี้ก็มาขายแล้วตาบอกว่า เขาให้15,000แล้วตาไม่ขายตัวซาเล่เนี่ย
ไอ้ตัวนี้นะไอ้ยะเฮ้ยราคาดีนะ
เออ ไม่ ขู่พวกเขาไว้
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
คือเขาจะให้ราคา ก็เพราะเขาซื้อเขาจะคิดตีราคาถูกๆให้ไงเออเราก็ต้องขู่ไว้ก่อนไงเออ
ใช่ใช่อ๋อ <laughs> คุณตาขู่ไว้เลย
ขู่ไว้เลย
15,000นะ
เออ15,000ให้แล้วยังไม่ขายบอกกัน
อ่าโอ้โอ้ดีมากเลยคุณตานะอ่าขู่นายฮ้อยนะผู้ชมครับ
เออ เออ เออขู่ในหอย
นายฮ้อยก็กลับลำแทบไม่เป็นเลยเนาะ
เออกลับไปโมเอาหรือไม่เอาบอก ไปเลย
อืมขู่ 15,000อ๋อโอ้ดีนะส่วนมากไม่มีอย่างนี้นะอ่า
เออ ไม่มีเออไม่มี
ส่วนมากก็จะให้นายฮ้อยมาตีมากดนะโอ้คุณตาขู่รอเลย
เออ ครูรอเลยไงก็ให้15,000แล้วยังไม่ปล่อยบอกเนี่ย
แล้วคุณจะให้เท่าไหร่ <laughs> แล้วเขาก็ไม่พูดด้วย
เออ ไม่พูด
อ๋อขี่รถกลับเลย
เดินหนีเลยอ่ะเออ
อื ม
นี่เราต้องอย่างนี้เขาเพื่อเราเลี้ยงมาเราก็รักเรายังไม่ทันถึงเวลาที่จะปล่อยก็ดูละ
ครับผม
ราคาวัวก็ไม่มีราคาใช่ไหมเราจะปล่อยเขาก็อยากซื้อเราอยากซื้อถูกๆไง
อ่า ใช่ครับคุณตา
ใช่เขาก็อยากซื้อเราถูก
อืม ครับผมถามนิดหนึ่งคุณตารักขนาดนี้เวลาขายเนี่ยทำใจได้ไหม
ๆแล้วบางทีทำใจได้บางทีก็เหงาเหมือนกันอ่ะที่เคยเลี้ยงมานะตัวที่เรารักๆชอบๆนะ
อ่า อ่า
ขายออกไปเหงาเหมือนกัน
เหงานี่กี่วันกว่าจะรู้สึกได้
<laughs> ว่า นั่นแหละคือว่า เออมันอยู่กับเราคลุกคลีคลุกคลีบ่อยเนี่ยมันทั้งลูบหัวทั้งอะไรได้
<laughs> อ่า
แล้วตอนนี้พอเราปล่อยไปปุ๊บเราก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะเอาของเราไปทำยังไง
อื ม อ่าเข้าใจเข้าใจครับผมแต่ในระหว่างที่อยู่กับเราเนาะเราก็ให้ความรักอย่างเต็มที่เลยนะ
เออ ใช่ ให้เต็มที่
ดูแลแบบดีสุดๆเลยนะอ๋อครับผม
ใช่
มันเป็นวิถีชีวิตนะคุณตาเนาะ
ใช่
บางคนก็บอกว่าเลี้ยงมาก็ต้องขายแล้วแหละ
ใช่ก็ต้องขายเออแต่
ครับผมแต่ว่าอยู่กับเราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
ใช่
ครับผมแต่เท่าที่ดูคอกวัวของคุณตานะก็ถือว่าแห้งสะอาดนะครับคุณตา
เออแห้งสะอาดมันไม่เฉอะแฉะเท่าไหร่หรอก
เพราะอะไรมันถึงไม่แฉะไม่อะไร
ก็เอาพยายามเคลียร์ไอ้พวก ฝุ่นพวกนี้ออกไง
อืม
เอาออกให้หมด
ครับผม คอกแห้งวัวก็นอนหลับสบายนะ
นอนหลับสบายใช่
ครับผมแล้วฤดูฝนได้เอาออกข้างนอกบ้างไหมครับคุณตา
ฤดูฝนก็ถ้า <coughs> มันตอนกลางวันก็จะออกก็จะกินเย่ริมถนนอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ริมถนนนี่ข้างหน้าบ้าง
ครับผม
ก็ได้
ทำไมต้องเอาออกบ้างครับคุณตา
เพื่อให้มันออกพักผ่อนให้ผ่อนคลายถ้าไว้นี่นอนอยู่ในนี้ทั้งอันนั้นมันจะเครียดไงเหมือนคนอะไรอยู่กับเหมือนคนอยู่คุกกันไหมื
อืม อ ม
ให้มันออกเดินเล่นเดินอะไรบ้างเพื่อมันสบายใจของเขาไง
อืม
ให้มันสบายตัวนี่บอกให้มันสบายตัว
ครับผม ออกทุกวันไหมคุณตา
ก็ถ้าเรายังอยู่ก็ ออกทุกวัน
อ๋อ ขอแค่ให้ได้เดินนะ
ขอให้แค่ได้เดินออก
อืมครับผม
หญ้าก็เกี่ยวมาให้กินข้างนอกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยื
อ ม ก็แสดงว่าเลี้ยงง่ายๆนะไม่ได้ลงทุนเท่าไหร่นะ
เรียกง่ายๆ ใช่ใช่
ตกลงเลี้ยงวัวกำไรหรือขาดทุนครับ
แต่ก่อนมันก็พอได้ใช่ไหมแต่ทุกวันนี้
อืม
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว
<laughs> มัน
แต่ก่อนมันก็พอเห็นอยู่
พอเห็นกันนะ
ใช่แต่ทุกวันนี้มันก็
อ่า
พอเลี้ยงเป็นเพื่อน
ใช้คำว่าเลี้ยงเป็นเพื่อนนะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ขาดทุนหรือกำไรนะ
ไม่ได้ขาดทุนกำไรก็
อืมครับผม
เลี้ยงเป็นเพื่อน
ครับผม ผมดูนะวัวของคุณตานี่ก็ถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะ
ใช่
ครับผมแต่เท่าที่ดูน่าจะไม่ค่อยป่วยนะถ้าคุณตาเอาออกเดินอย่างนี้ทุกวันนะ
ไม่ค่อยป่วย ใช่
ครับผม
เพราะต้องเอาออกให้มันเดินทุกวันทุกวันไม่เคยให้อยู่ในคอกตลอด
อืม ครับผม
ให้มันออกกำลังกาย
โอ้ดีมากเลยครับคุณตา ไอตัวแม่นี่ผมเดานะน่าจะปล่อยให้ตายในคอกใช่ไหมนี่ความรู้สึกหรือว่ายังไง
น่าจะให้อยู่อย่างนี้แหละ
อืม
จะไม่ปล่อย
ครับผม
เพราะดูแล้วมันก็ยังไม่ผอมไม่อะไรมันยังแข็งแรงยังอ้วนอยู่
ผิวพรรณดีมากเลยนะ
ผิวพรรณดี
ครับผมแสดงว่าเป็นคู่ทุกคู่ยากจริงๆนะ
ใช่ใช่
เลี้ยงดีมากๆเลยนะ
ใช่
ครับผมแอบเห็นคุณตาเลี้ยงไก่ไข่ด้วย
เลี้ยงไก่ไข่ดิ
<laughs> ทำไมถึงได้มาเลี้ยงไก่ไข่ครับคุณตา
โอ้ยนี่ก็ลูกก็มาให้
ลูกเขาเอามา
อ่า
ลูกก็มาให้เลี้ยงแต่ก่อน20-30 ตัว20 กว่าตัวแต่นี่มัน
อ่า
30 กว่า
ก็
อืม
ให้พวก หลานๆไปบ้าง
อ๋อ
แบ่ง กันไปเขาขอก็แบ่งให้ไป
ไข่ทุกวันไหมครับคุณตา
ไข่ทุกวัน
โอ้โอ้ดีนะถึงนั้น
ไข่ ไข่ ไข่แต่ก่อน20 ตัวนะไข่ วันละ18 19 ฟองกินได้ไข่ขายได้ขายได้อะไร
<laughs> โอ้
ได้ขายด้วย
ได้ขายด้วยนะเอ้าขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าได้ขายเนี่ยวันหนึ่งสักกี่บาทเงินเข้าบ้าน
ใช่ใช่ ก็
ถ้าขายก็ได้40 บาท เพราะว่าขายหกตัว 20
หกฟอง 10โอ้ หกฟอง 20 หกฟอง 20
ฟอง 20 บาท
อ๋อครับผม
ใช่
ขาย
ถ้ามีก็พอได้ขายนะ
ใช่
แต่ผมเดานะคุณตานะอย่าเลี้ยงเยอะกว่านี้นะ
ใช่ใช่
มันจะเหนื่อย
มันจะเหนื่อยก็แค่นี้พอแล้วเนี่ยเอาไว้ก็ได้กินไข่กินอะไรนะ
อ่า อ่าครับผม
ได้ให้ลูกให้หลานไปอะไรเงี้ย
เยี่ยมมากเลยครับผู้ชมครับทำอะไรก็ช่างอย่าเกินตัวเนาะ
ใช่ใช่
วัวก็อย่าเยอะไปไก่ก็อย่าเยอะไป
เมื่อก่อนเยอะวัวนะขายทุกปีเลยขายมา
เยอะ แต่ก่อนนะว่าขายไปถ้ามันก่อนมันยัง
สูงสุดกี่ตัววัวของคุณตา
แต่ก่อนมันห้าตัวหรือหกตัว
อืมหก
หก
หก
ตัวนะ
ตัวแหละ
ตัว
ครับผม
เพราะว่าอายุเราก็มากแล้วใช่ไหมเราจะฝืนเหมือนตอนที่เรายังมีแรงอยู่ไม่ไหว
ครับ อ๋อ ครับผม
วันหนึ่งต้องหาหญ้าให้6-7 กระสอบเนี่ย
ทุกวันนี้แหละครับ
ช่วงนี้ก็ยังไม่มีหญ้าให้ จะได้กินวันละกระสอบสองกระสอบ
ก็พออยู่ได้นะ
พออยู่ได้
ครับผม